ขอขอท่าอาชีวะนะครับ
จิตสมาชัยวงศ์นะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา ประธานอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เราได้จัดประชุม กรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดนะคะ แล้วก็ผู้บริหารของอาชีวะ ทั้งหมดของภาครัฐด้วยกัน ด้วยภารกิจก็คือเราต้องมาสรรหาเลือกตั้งประธานกรรมการท่านใหม่ ด้วยกรรมการชุดเดิมได้หมดวาระลงในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม ก็จะต้องจัดให้แล้วเสร็จให้มีการเลือกตั้งกันให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งในโอกาสนี้เราก็ได้เลือกตั้งกันนะคะ จากผู้อำนวยการทั้ง สิบสอง วิทยาลัยเนี่ย ก็เป็นท่านผู้อำนวยการธนภัทรแสงจันทร์นะคะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา เป็นประธานอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมาคนใหม่ นะคะงั้นก็ส่งต่อภารกิจนี้ให้กับท่านประธานสจท่านใหม่เลยนะคะ ท่านผอธนภัทรแสงจันทร์ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับผมธนภัทรแสงจันทร์ครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมานะครับวันนี้ก็ได้รับความไว้วางใจนะครับจากคณะผู้บริหารของอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมานะครับให้ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการ อาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ต้องบอกว่าผมก็จะทำหน้าที่นี้นะครับสานต่อภารกิจจากท่านผอ.จิตโสมนัสนะครับซึ่งท่านทำหน้าที่มาก่อนนี้แล้วนะครับแล้วก็ท่านได้ทำสิ่งดีๆหลายๆอย่างไว้นะครับก็จะสานต่อท่านนะครับโดยแนวนโยบายในการที่ผมจะดำเนินการต่อนั้นก็คือเรื่องของ การทำงานเป็นทีมนะครับและความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของชาวอาชีวศึกษานครราชสีมาของเรานะครับซึ่งเดิมเราก็มีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเป็นอสจที่มีจำนวนสถานศึกษาเยอะนะครับมากนะครับถึงสิบสองแห่งและก็ของเอกชนอีกสิบ สิบหกแห่งนะครับซึ่งถือว่า ทีมงานของเราก็มีความเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกเราก็จะร่วมกันในการที่จะสานต่อนโยบายนะครับแล้วก็สนองนโยบายของกระทรวงสาธารณการนะครับรวมถึงสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับที่ได้มอบหมายมาให้กับพวกเรานะครับแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของเครือข่ายความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐภาคเอกชนและก็ชุมชนและก็ท้องถิ่นนะครับนี่คือ แนวนโยบายที่เราจะดำเนินการกันกับทีมคณะผู้บริหารของพวกเราที่มีความเข้มแข็งครับ
ในส่วนของวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมานะครับผมสุชายบุแสนดีนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมานะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับโอกาสนะครับในการเป็นเจ้าภาพสถานที่ในการจัดร่วมประชุมแล้วก็กำหนดแนวทางในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็การยกระดับการพัฒนาอาชีวศึกษาของจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาเองนะครับก็เป็นสถานศึกษาวิชาชีพคู่ชุมชนแล้วก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมขับเคลื่อนเป็นพลังของอาชีวศึกษาเพื่อจะร่วมขับเคลื่อนแล้วก็ยกระดับในเรื่องของวิชาชีพการศึกษามีอาชีพนะครับร่วมกับท่านประธานอาชีวศึกษาจังหวัดท่านผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดนครราชสีมาทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาร่วมกันพัฒนาวิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาครับขอบคุณครับ
ครับ